อย่างคันนี้นะครับ D-Max Highlander ปี 2018 4 ประตูนะครับสภาพประมาณนี้ราคาอย่างได้นะครับไม่ถึง 400,000 นะคันนี้ย้ำนะว่าไม่ถึง 400,000 สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาดูอีกแล้วนะครับกับรถกระบะและรถเก๋งราคาร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาว่ามีรถคันไหนน่าสนใจน่าซื้อกันบ้างจริงๆเป้าหมายหลักวันนี้มีอยู่2คันนะครับที่ผมอยากจะมาดูให้แฟนเพจนะครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งเนี่ยมีเขาเรียกอะไรแฟนเพจอะมาลองอยู่นะครับกำลังลองอยู่แล้วก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะ จบหรือไม่จบนะฮะดังนั้นนะครับระหว่างรอก็เดี๋ยวมาดูคันอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับอย่างคันนี้นะครับ D-Max Highlander ปี 2018 4 ประตูนะครับสภาพประมาณนี้ราคาอย่างได้นะครับไม่ถึง 400,000 นะคันนี้ย้ำนะว่าไม่ถึง 400,000 ประมาณ300,000 ปลายๆนะครับน่าจะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ได้อีกนะสำหรับ D-Max คันนี้นะปี 2018 เฮ้ยไม่ได้แย่นะแอร์แบ็กคู่นะฮะตัวนี้พวงมาลัยมัลติ เฮ้ยได้อยู่ราคา3ปลายๆเท่านั้นนะครับน่าจะมีส่วนลดเพราะว่าราคาที่เขาเปิดมาเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อรองนะคือผมอยากจะเช็คดูตัวสภาพรถก่อนนะครับก่อนที่จะทำการต่อรองกับทางเจ้าของเขาว่าสภาพประมาณนี้ผมต่อรองได้อีกประมาณไหนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเปิดมา 300,000 ปลายๆนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ38แถวๆนี้นะครับก็เฮ้ยดูดีนะถ้าเปรียบเทียบกับราคาตลาดก็คือโอ้โหได้จัดอะนะครับแต่อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะสำหรับคลิปนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับคือจะไม่ได้แบบไปเจาะรายละเอียดตัวรถมากนักนะครับว่าตัวรถเขาพร้อมประมาณไหนนะครับก็จะ เปิดให้ดูภายในภายนอกประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคาที่เขาเปิดมาประมาณนี้ก่อนนะครับก็ลองพิจารณากันเบื้องต้นดูก่อนละกันใครที่สนใจคันไหนเจาะจงเป็นพิเศษเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวอย่างละเอียดให้แน่นอนไม่ต้องห่วงทางด้านนี้นะ4ประตู Highlander เกียร์ออโต้อีกต่างหากคันนี้ปี 2017 เป็นออโต้ 4 ประตูนะครับ Highlander ปี 2017ดูสิหุยใหม่จัดนะครับพวงมาลัย เฮ้ยได้อยู่นะคันนี้นะครับราคาพอๆกันกับไอ้คันตัวสีขาวนะฮะ ดูสิครับโอ้ยได้อยู่นะครับเบื้องต้นก็จากที่ดูสภาพตัวรถนะครับภายในภายนอกนะสำหรับ D-Max 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2017 ราคา 300,000 ปลายๆนะครับราคาเท่าๆกันเห็นเจ้าของแจ้งไว้นะครับ ประมาณนี้นะเท่ากันกับคันขาวนะ เฮ้ยแต่คันนี้ผมว่ามันจะคุ้มกว่าหรือเปล่าเนี่ยมันได้เกียร์ออโต้นะต่างกันปีเดียวนะครับแล้วดูจากสภาพรถแล้วเนี่ย มันไม่แย่นะบันไดเหยียบยังอยู่นะบันไดข้างนะครับสีตัวรถภายนอกดูดีนะครับไม่ด่างนะฮะไม่มีริ้วรอยแล้วก็ร่องรอยการชนหนักถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ ดูสิครับ มา เฮ้ยได้อยู่เด้อนะครับ300,000 ไปปลายราคาถูกกว่าตลาดหลายตังค์อ่ะผมบอกเลยนะครับสเปคเนี่ยถ้าเป็นราคาตลาดผมว่ามีแตะ5นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอีกแล้วนะฮะว่าสภาพมันพร้อมไม่พร้อมนะ เนี่ยฮะค่อนข้างสวยนะผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันถ้าใครมองหารถสเปคนี้ไปใช้งานนะฮะ ส่วนทางด้านนั้นนะครับก็ติดจองนะครับเอาเป็นว่าไม่ไปรีวิวดีกว่าไม่ไปยุ่งกับของเขานะครับติดจองอยู่นะไปดูข้างหลังกันนี่ฮะมีคันนี้ ZX โฉมสุดท้ายนะครับก่อนจะเปลี่ยนเป็น City นะครับอีกโฉมหนึ่งนะฮะคันนี้น่าจะเป็นปี 07 นะครับ ข้อดีคือเครื่อง VTEC นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็ มีตัวปรับคล้ายๆ Paddle Shift นะครับปรับเกียร์7 speed ตรงนี้โอ้โหถือว่า จำจัดนะครับดูสิ ได้ตัวท็อปด้วยนะครับราคาไม่ถึงแสนนะครับ 95,000 เท่านั้น นี่คือยังไม่ได้ต่อรองนะเอาไว้เดี๋ยวถ้าต่อรองผมคิดว่าน่าจะลงได้อีกนะฮะแต่ถ้าถามผมคุ้มไหมคุ้มส่วนตัวนะครับได้เครื่อง VTEC นะครับแล้วเป็นตัวท็อปด้วยแล้วก็เป็นปีสุดท้ายนะครับน่าจะ 0708 เนาะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น City อีกรุ่นหนึ่งนะฮะดูดีอยู่นะครับก็อยู่ที่พิจารณานะครับราคาไม่ถึงแสนจริงๆไฟแนนซ์ยังรับจัดอยู่นะครับแต่ก็ต้องเลือกดีๆหน่อยนะสำหรับไฟแนนซ์ตัวนี้นะผ่อนไม่แพงด้วย นี่ครับอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมมองว่าน่าซื้อนะครับสำหรับคันนี้นะ D-Max Highlander ในโฉม Cab นะครับปี 2013 VJ Turbo นะครับราคาเปิดมา 300,000 เท่านั้นโอ้โหบ้าไปแล้ว คือถูกกว่าตลาดหลายตังค์อะนะฮะไม่รู้ว่ารถของมีตำหนิอะไรยังไงหรือเปล่านะครับถ้าฟังจากราคานะครับถือว่าถูกค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับ สภาพภายนอกจากที่เดินดูเนี่ยไม่มีตำหนินะครับภายในเปิดดูแล้วไม่มีตำหนิห้องเครื่องก็ดูพร้อมๆนะครับเพจเดิมโรงงาน เครื่องแห้งๆอย่างนี้นะครับแต่ราคาแหมถือว่าถูกพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวดูภายในนิดนึง สภาพภายในนะครับ ดูสิครับจากที่ดูแอร์แบ็กไม่น่าแตกนะครับถ้าแอร์แบ็กแตกเนี่ยโอเคราคาเนี่ยขายได้แต่ถ้าแอร์แบ็กไม่แตกนะครับอันนี้คือถือว่าถูกนะครับดังนั้นเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบกันอีกทีนึงและย้ำนะครับว่าเป็นราคาที่ยังไม่ได้ต่อรองกับทางเจ้าของด้วยนะครับสำหรับราคาที่เขาเปิดมา30ต้นๆเนี่ยนะฮะผมยังไม่ได้ต่อรองกับทางเจ้าของเลยแล้วดูสภาพรถสิ กล้องหลังพร้อมอย่างนี้เลยนะครับปี 2013 ดูสิ บอกว่าแจ่มมานะฮะสำหรับคันนี้ ก็อยู่ที่พิจารณานะครับส่วนตัวผมมองว่าโอ้โหราคานี้ <laughs> น่าได้น่าโดนนะครับสำหรับ D-Max Highlander Cab นะครับ VGS Turbo ปี 2013 ถัดมานะอีกหนึ่งคันนะทางด้านนี้แต่ว่าคันนี้เป็นปี 2012 นะครับเดี๋ยวดูเพจก่อน โอ้เพจเดิมโรงงานนะครับ ซุ้มซอกเดิมสวยจัดนะครับ ซีลหน้ามีแตก ซีลหลัง มีแตกโอ้โห นะครับสภาพเครื่อง <laughs> ดูไม่ค่อยพร้อมนะเอาตรงๆนะครับ คันนี้ แหมไม่น่าละเขาขายถูกเหลือเกิน สองกว่าเท่านั้นเองสภาพนี้ อ้าวโอเคครับ ส่วนตัวผมแนะนำว่ามองผ่านไปดีกว่า ภายในมันก็พอดูได้นะครับ ไม่ได้โทรมเท่าไหร่แต่ว่า โอ้โหสภาพของเครื่องค่อนข้างช้ำนะครับและอีกอย่างตัวนี้มันเป็น 5 เกียร์นะครับ มันเป็นปี 12นะเป็น All New ตัวแรก ก็ตามนั้นนะฮะสภาพเครื่องดูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ มองผ่านไปดีกว่า ราคาถูกจริงครับ2กว่า นะไม่น่าราคามันตุ๋ยคันนี้นะครับ มองผ่านไปนะครับ ก็ <laughs> ตามนั้นนะผมรีวิวตรงไปตรงมานะครับ ถ้ามันเขาเรียกอะไรมันไม่พร้อมนะครับ ดูไม่ค่อยน่าซื้อนะครับ ก็จะแนะนำตรงๆนะครับ ถ้าคันไหนมันดูแล้วมันน่าซื้อนะครับ ก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่คันนี้ ปี 12 นะครับ ราคา 2 กว่าๆนะครับ 2 กลางๆ สภาพห้องเครื่องดูไม่ค่อยพร้อมนะครับ มองผ่านไปโอเคเดี๋ยวไปดูคันใหม่ นี่ฮะ ทีเด็ดคันนี้4x4 ปีน่าจะ 18 หรือเปล่าคันนี้นะครับ เป็นหัวเดี่ยวนะมีคนถามเยอะนะครับ หัวเดี่ยว 4 wheel มีรีวิวไหมนะครับ ก็ถ้าเป็นปีเก่าๆไม่มีแน่นอนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอปีใหม่ๆนะครับ อย่าง D-Max คันนี้ นะครับ เครื่อง 3,000 เป็น 4 wheel นะครับ ราคาได้ด้วยนะครับ 300,000 ต้นๆนะครับ ประมาณนั้นนะ3ต้นๆ ถือว่าถูกกว่าตลาดพอสมควร เพราะว่าสเปคนี้ราคาตลาด 4 wheel นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ4กว่าเลยนะครับ ปีใหม่ๆแล้วได้4เงี้ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องมาเช็คว่า 4 ใช้ได้ไหมนะครับ ถ้า 4 ใช้ไม่ได้เลิกคุยเลยนะครับ แต่ถ้า 4 ใช้ได้นะครับ โอ้โห น่าซื้อจัดๆนะครับ 300,000 ต้นๆเนี่ยถือว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าทุกอย่างมันพร้อมใช้นะครับ เป็นราคานี้นะครับ สภาพพร้อมใช้ผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะฮะถ้าใครมองหาสเปคประมาณนี้อยู่นะครับสำหรับ D-Max นะครับ หัวเดี่ยว 4 wheel นะครับคันนี้ ที่เด็ดอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Vigo Champ นะครับ ในโฉมปี 2012 Prerunner Cab นะครับ คันนี้เครื่อง 2005 VN Turbo ราคาโคตรโดนโคตรได้นะครับ 230,000 เท่านั้นนะครับ ใครอยากได้นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ คือคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ รถใช้งานได้ครับ ได้ปกตินะครับ เจ้าของอยากจะดั้มเหลือเกินนะ คันนี้ ถ้าเป็นราคาตลาดก็น่าจะอยู่ประมาณ 2 กลางถึง 2 ปลายแล้วแต่สภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพนี้ครับ ถ้าเป็นราคาตลาดผมคิดว่าอยู่ประมาณ 2 กลางนะครับ อาจจะเกินนั้นนิดหน่อยนะครับ แต่คันนี้ 2-3 ย้ำว่ายังไม่ได้ต่อด้วยนะ ถ้าต่อผมคิดว่าได้อีกนะ คันนี้นะครับสภาพภายนอกสีมีริ้วรอยนะครับ ช่วงล่างเบรกยางโช้คทุกอย่างโอเคดีนะครับ เครื่องทำงานปกติพร้อมใช้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สภาพภายในก็อยู่ในเกณฑ์เกือบจะ 100% นะครับ ไม่ได้มีตำหนิใดๆนะครับ ดูสิ อ่ะ 230,000 เบื้องต้นเปิดไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ต่อเอาไว้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาเดี๋ยวผมต่อให้นะครับสำหรับคันนี้เนาะ ดูแล้วก็น่าซื้ออยู่แหละนะครับ ถ้าสภาพประมาณนี้ราคาอย่างนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ แล้วก็อัปเดตนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีพวกวีโก้นะครับสองสามคันที่จอดอยู่โฉมแรกๆนะครับปี 0506 มีคนมาเหมาไปเรียบร้อยนะครับคันละ120,000เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ด้านหลังนะมันจะเหลือแต่รถแบบพวก ใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับที่จอดทิ้งๆไปนะครับ แต่วีโก้2คันนั้นที่เด็ดนะครับก็มี FC Fanpage มาจัดไปเรียบร้อย 2 คันนะครับคันละ120,000ก็เท่ากับ 240,000ได้รถวีโก้2คันเอาไปใช้งานประมาณนั้น โอเคครับทางด้านนี้เนาะหมดแล้ว เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้นะที่ผมรีวิวสำหรับคลิปนี้รถค่อนข้างที่จะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับเห็นเจ้าของแจ้งว่า มาได้แป๊บเดียวนะครับก็มีแฟนเพจทางช่องตำรารถเนี่ยติดต่อมาซื้อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับประมาณนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษลองติดต่อกันเข้ามานะครับเดี๋ยวทางช่องตำรารถนะครับจะมารีวิวนะครับอย่างละเอียดให้ดูกันอีกทีนึงนะครับก็ขอมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะผมยังอยู่แถวนี้นะครับกทมนะครับอยากดูคันไหนเป็นพิเศษติดต่อเข้ามานะครับถ้ายังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ